เป็นการรวมไม้ มาจัดให้ดูนะคะ วันนี้ดูแบบเพลินๆนะคะ ใครเก่งแล้วก็ ดูพินิจแบบเพลินๆเรียกว่าต้นคอนโดนางฟ้านะคะ
ไปนะคะ
ก็การขยายพันธุ์ไม่ยากนะคะ ตัวนี้ตัดยอดไปปักชำนะคะ ก็สามารถ ทำได้เลย วันนี้พี่นิดจะมาทำให้ดูนะคะ ตัดปัก เพื่อขยายพันธุ์และนำไปปลูกในกระถางจัดรวมเป็นสวนถาดก็ไปดูกันเลยนะคะ
ก็นำต้นคอนโดนางฟ้าที่เราเตรียมเอาไว้มาทำการตัดนะคะ ตัดส่วนยอดที่โผล่ขึ้นมาก็ดูตามความสวยงามนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ฟิกนะคะ ว่าจะยาวเท่าไหร่ก็ดูให้เหมาะสมให้ต้นที่เหลือนะคะ ให้ได้ฟอร์มไม้ เวลาเขาแตกออกมาก็จะได้สวยนะคะ ก็ตัดลักษณะนี้เพื่อที่จะนำไปปลูกลงในวัสดุปลูกที่เราเตรียมเอาไว้เป็นดินปลูกกระบองเพชร ตัวนี้คือดินที่เตรียมเอาไว้นะคะ ก็ปลูกปักลงไปเลย นะคะ ปลูกเสร็จตัวนี้ไม่ต้องไปรดน้ำนะคะ ใน1สัปดาห์ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปรดน้ำ ก็นำไปวางไว้ในโรงเรือนนะคะ หรือบริเวณที่มีแสงส่องถึงนะคะ ให้โปร่งๆ ตัวนี้พอหลังจาก1สัปดาห์ไปแล้ว ก็ให้ฉีด พรมน้ำนะคะ ด้านบน สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะ ไม่ต้องเปียกถึงข้างล่างนะคะ ก็ รอจนพอเริ่มมีรากนะคะ หลังจากนั้นเราก็ให้น้ำเพิ่มได้นะคะ เรานำหินโรยเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็เพื่อความสวยงาม และเวลารดน้ำไม่หกเลอะเทอะด้วยนะคะ เมื่อตัวนี้ปลูกเสร็จ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้กระถางกลุ่มตรงนี้ เราจะนำต้นคอนโดนางฟ้าไปจัดรวมใส่กระถางตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ ก็จะมีตัวนี้ยิมโนหัวสีนะคะ อันนี้ก็คอนโดนางฟ้านะคะ สามารถมาตกแต่งในกระถางนะคะ จัดรวมๆกัน และตัวนี้ก็นิ้วทองนะคะ มียิมโนด่างเพาะเมล็ดตัวนี้เริ่มออกสีนะคะ เห็นสีชัดเจนแล้วนะคะ ก็เป็นที่นิยมนะคะ นำดินใส่ลงไปในกระถางนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้ว เราก็จะนำต้นไม้ ลงไปปลูกนะคะ ก็วางแบบยังไม่ต้องแน่นมากนะคะ วางคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาตบดินตบหินทีหลังนะคะ ก็วางลงไปเลยค่ะ ตัวนี้ยิมโนหัวสีนะคะ ตามด้วยคอนโดนางฟ้าเป็นที่นิยมนะคะต้นไม้ชนิดนี้ เด็กๆนะคะก็ที่ร้านก็จะขายดิบขายดีนะคะต้นคอนโดนางฟ้าก็มีความน่ารักนะคะสีเขียวสีขาวตัดขอบสีเขียวนะคะตามด้วยนิ้วทอง เป็นการจัดสวนนะคะเป็นสวนขนาดเล็กในกระถางแต่เป็นสวนแห้งนะคะเพื่อนๆก็สามารถนำไปตกแต่งจุดที่เราต้องการได้นะคะก็แนะนำเป็นต้นไม้กลางแจ้งนะคะอยู่หน้าบ้านไม่นำไปไว้ในห้องน้ำในที่มืดนะคะตกแต่งโต๊ะหน้าบ้านได้กลางแจ้งโปร่งๆโล่งๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็คงเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่ชื่นชอบในเรื่อง หมู่มวลพฤกษานะคะพี่นี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้กับการขยายพันธุ์ต้นคอนโดนางฟ้าและการนำมาปลูกตกแต่งเพิ่มความสวยงามนะคะหากคลิปนี้มีประโยชน์พี่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้พี่นิตยาด้วยนะคะก็มีคลิปใหม่ๆก็จะไม่พลาดนะคะวิดีโอใหม่ๆที่พี่นิดนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะลาไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนานาพันไม้ บายนิตยาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ